คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการต่อข้อต่อท่อ PE นะคะ กรณีที่เราอยากจะต่อท่อ PE ให้มีความยาวเพิ่มขึ้นตามที่เราต้องการนะคะ เบื้องต้นนะคะ เช็คปลายท่อก่อนนะคะ ให้เขาตรงๆแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ตรงตัดออกนะ หลังจากนั้นเราจะใช้ข้อต่อตรงสวมล็อกท่อ PE แบบนี้ค่ะนะคะจะเป็นท่อ
ในคลิป
PE ขนาด สามสิบสอง มิลค่ะ เราก็ใส่ข้อต่อตรงสวมล็อกลงไปแบบนี้นะคะ ใส่พลาสติกที่หมุนล็อกลงไปก่อน หลังจากนั้นนะคะ ก็มีพลาสติกสีขาวสำหรับสวมล็อกยึดท่อให้แน่นนะคะ ที่สำคัญตัว O-ring นะคะ ใส่ให้มีขนาดพอดีนะคะ วิธีการเลือกข้อต่อตรงสวมล็อกนะคะ ให้เลือก O-ring ที่มันแน่นๆหนาๆแบบนี้นะคะ เมื่อใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมุนฝานะคะ สวมล็อกลงไปให้แน่นแบบนี้ค่ะ ก็ทำทั้งสองด้านเหมือนกันนะคะ ถ้าไม่แน่นนะคะ ก็หาประแจหรือว่าเข็มขัดมาหมุนก็ได้ค่ะ วิธีการแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการต่อข้อต่อตรงแบบง่ายๆ อีกวิธีหนึ่งค่ะ